เขียนเครื่องหมายถูกหน้าแบบรูปซ้ำที่มีสีเหลือง สีเขียว เป็นชุดที่ซ้ำในแบบรูป มาดูข้อแรกนะคะ สีเหลือง สีเขียว สีเขียว สีเหลือง สีเขียว สีเขียว ดูข้อต่อไปค่ะ สีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีเขียว ข้อใดคะที่มีแบบรูปซ้ำเป็นสีเหลือง สีเขียว ต่อจากสีเขียวก็จะต้องเป็นสีอะไรคะ ก็จะต้องเป็นสีเหลืองแล้วก็สีเขียวไปแบบนี้นะคะ ข้อใดคะที่เป็นสีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีเขียว สีเหลือง สีเขียว ก็คือข้อที่สองใช่ไหมคะ เขียนเครื่องหมายถูก หน้าข้อที่สองค่ะ